สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ วันนี้เราจะพาไปดูว่า ยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย สิบ อันดับ มียอดเขาอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยนะคะ หนึ่ง ดอยอินทนนท์ ความสูง สองพันหกร้อย เมตร ดอยอินทนนท์เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เดิมมีชื่อว่าดอยหลวง หรือดอยหลวงอ่างกา ชื่อของดอยอินทนนท์เป็นชื่อของกษัตริย์พระนามว่า พระเจ้าอินวิชยานนท์ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ ทรงเป็นผู้ที่ห่วงใยในป่าทางภาคเหนือ และพยายามรักษาไว้ ภายหลังเสด็จพิลาไลย พระอัฐิส่วนหนึ่งได้เชิญไปประดิษฐานณพระสถูปบนยอดดอยหลวง และเปลี่ยนชื่อเพื่อเป็นเกียรติ ดอยอินทนนท์มีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ในท้องที่อำเภอจอมทอง อำเภอแม่แจ่ม อำเภอแม่วาง และอำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มีเนื้อที่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบสองจุดสี่ ตารางกิโลเมตร หรือ สามแสนหนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ประกอบไปด้วยภูเขาสูงสลับซับซ้อน มีดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของทิวเขาอินทนนท์ เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย ป่าอินทนนท์นี้เป็นแหล่งกำเนิดของต้นแม่น้ำกลาง แม่น้ำป่ากอ แม่ปอน แม่หอย แม่ยะ แม่แจ่ม แม่ขาน และเป็นส่วนหนึ่งของต้นแม่น้ำปิง ให้พลังงานไฟฟ้าที่เขื่อนภูมิพล มีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่สวยงาม เช่นน้ำตกต่างๆ โดยเฉพาะน้ำตกแม่ยะ ที่ได้ชื่อว่าสวยที่สุดของประเทศไทย สอง ดอยผ้าห่มปก ความสูง สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตร ยอดดอยผ้าห่มปกตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก จังหวัดเชียงใหม่ มีความสูงจากระดับน้ำทะเล สองพันสองร้อยแปดสิบห้า เมตร ซึ่งเป็นยอดดอยที่สูงเป็นอันดับสองของประเทศไทย บริเวณโดยรอบนั้นจะมีหมอกปกคลุม และมีอากาศหนาวเย็นตลอดทั้งปี มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายอยู่ในพื้นที่อำเภอฝาง อำเภอแม่อาย เที่ยวได้ทั้งปี ที่เที่ยวไม่ว่าจะเป็นน้ำพุร้อนฝาง โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ หมู่ที่ สิบห้า ตำบลแม่สาว อำเภอแม่อาย น้ำตกปู่หมื่น บ้านปู่หมื่น ไร่ชาปู่หมื่น อยู่ที่แม่อาย และม่อนดอยล่างอยู่แม่อายเช่นกัน สาม ดอยหลวงเชียงดาว ความสูง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เมตร ดอยเชียงดาว หรือดอยหลวงเชียงดาว เป็นดอยหรือยอดเขาที่มีความสูงเป็นอันดับสามของประเทศไทย ตั้งอยู่ในเขตอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ มีความสูง สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เมตร จากระดับน้ำทะเล ซึ่งในสมัยก่อนเรียกว่าดอยอ่างสลุง เชื่อกันตามตำนานพื้นเมืองว่าเป็นสถานที่ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาพร้อมพระอรหันต์แปดรูป ทรงลงสรงน้ำในสลุงทองคำหรือบริเวณอ่างสลุง จึงเรียกดอยแห่งนี้ว่าดอยหลวง เนื่องจากเป็นดอยที่มีขนาดสูงใหญ่ เพี้ยนเป็นดอยหลวงเพียงดาว จนกลายมาเป็นดอยหลวงเชียงดาว หรือดอยเชียงดาวในปัจจุบันดอยหลวงเชียงดาวเป็นที่ตั้งของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเชียงดาว อุณหภูมิตามปกติจะถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกตลอดปี โดยเฉพาะในฤดูหนาวและฤดูฝน อากาศหนาวเย็นตลอดฤดูหนาวและฤดูฝนอากาศชุ่มชื้นมาก เป็นแหล่งที่มีพืชพันธุ์หลากหลาย และมีหลายชนิดที่เป็นพืชถิ่นเดียว ไม่พบในส่วนอื่นๆของประเทศไทย มีทั้งพืชเขตร้อนกึ่งเขตร้อนและพืชเขตอบอุ่น จึงเป็นสถานที่ที่พบความหลากหลายทางชีวภาพมาก เนื่องจากเป็นเขาหินปูน เป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาถนนธงชัย เกิดขึ้นในยุคเพอร์เมียน มีอายุระหว่าง สองร้อยสามสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปี สันนิษฐานว่าพื้นที่ในบริเวณนี้ในอดีต เคยเป็นท้องทะเลมาก่อนที่การตกตะกอนทับถมของซากสิ่งมีชีวิตเช่น ปะการังและหอย เป็นแหล่งนิยมสำหรับการดูนก มีนกอาศัยอยู่ที่นี่มากกว่า สามร้อย ชนิด รวมถึงสัตว์ป่าชนิดอื่นที่หายาก เช่น ผีเสื้อสมิงเชียงดาว ไก่ฟ้าหางลายขวาง กวางผา รวมถึงเลียงผาซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนอีกด้วย สี่ ภูสอยดาว ความสูง สองพันหนึ่งร้อยสอง เมตร มีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ในป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำปาด ในตำบลม่วงเจ็ดต้น ตำบลนาขุม ตำบลบ้านโคก อำเภอบ้านโคก ตำบลห้วยมุ่น อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ตำบลบ่อภาค อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลก มีเนื้อที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้ ห้าพันหนึ่งร้อยสิบ ไร่ หรือ สองร้อยจุดสิบแปด ตารางกิโลเมตร เป็นพื้นที่ที่มีสภาพป่าค่อนข้างสมบูรณ์ ปกคลุมไปด้วยป่าธรรมชาติที่สวยงาม เป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ยอดสูงสุดของภูสอยดาวสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง สองพันหนึ่งร้อยสอง เมตร ซึ่งสูงเป็นอันดับสี่ของประเทศไทย สถานที่น่าสนใจภายในอุทยานได้แก่ น้ำตกภูสอยดาวมีทั้งหมด ห้า ชั้น แต่ละชั้นมีชื่อเรียกที่ไพเราะว่า ภูสอยดาว สกาวเดือน เหมือนฝันกันนิกา และสุภาพร มีน้ำไหลตลอดปี น้ำตกสายทิพย์เป็นน้ำตกเจ็ดชั้น ความสูงแต่ละชั้นประมาณ ห้าถึงสิบ เมตร สภาพป่าโดยรอบน้ำตกมีความชุ่มชื้นมาก จึงมีมอสสีเขียวขึ้นปกคลุมทั่วไปตามก้อนหินริมน้ำ ทุ่งดอกไม้ในป่าสนช่วงฤดูฝน เดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนของทุกปี จะมีดอกไม้ดินชูช่อแย่งกันออกดอกเป็นกลุ่มหนาแน่น เช่น ดอกหงอนนาค ดอกสร้อยสุวรรณา และดอกหญ้ารากหอม ในฤดูหนาวจะมีดอกกระดุมเงิน กล้วยไม้ รองเท้านารี อินทนนท์ และต้นเมเปิ้ล ซึ่งใบจะเปลี่ยนเป็นสีแดงสวยงาม เป็นที่ราบบนภูเขา ตั้งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม เมตร สภาพพื้นที่ของลานสนสามใบ จะเป็นเนินสูงต่ำสลับกันไป ชั้นล่างเป็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่สุดในประเทศ บนลานสนยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม ห้า ดอยลังกาหลวง ความสูง สองพันสามสิบเอ็ด เมตร ดอยลังกาหลวงเป็นหนึ่งในยอดดอยของอุทยานแห่งชาติขุนแจ ซึ่งครอบคลุมรอยต่อของสามจังหวัดภาคเหนือ ได้แก่เชียงราย เชียงใหม่ และลำปาง ด้วยความสูงถึง สองพันสามสิบเอ็ด เมตร ดอยลังกาหลวงจึงถูกจัดให้เป็นยอดดอยที่สูงที่สุดเป็นอันดับห้าของประเทศไทย ลักษณะของป่าเขารอบๆจะเป็นป่าดิบเขาที่อุดมสมบูรณ์ มีพันไม้และสัตว์ป่ามากมายหลายชนิด อีกทั้งยังเป็นป่าต้นน้ำของน้ำตกแม่โถ ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำลาว จุดเด่นของเส้นทางเดินป่าเส้นนี้ก็คือ การเดินตามแนวสันดอยไปตลอดเส้นทาง ได้พบได้เห็นป่าสภาพต่างๆ มีทั้งป่าดิบเขา ป่าสนและทุ่งหญ้าบนดอยสูง ป่าที่นี่มีความหลากหลาย ทำให้นักเดินทางไม่รู้สึกเบื่อหน่าย ตลอดเส้นทางเดินบนสันดอยจะมองเห็นภาพวิวที่สวยงาม ดอกไม้ก็มีมาก มีทั้งดอกกุหลาบขาว ดอยลังกา ที่มีลักษณะเฉพาะ จะออกดอกสวยงามในฤดูหนาว ดอกรีดมีเยอะมาก นอกจากนี้ยังมีดอกไม้สวยแปลกตาอีกหลายชนิด หก ดอยภูคา ความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมตร อุทยานแห่งชาติดอยภูคา มีพื้นที่ครอบคลุมในท้องที่ แปด อำเภอของจังหวัดน่าน ได้แก่ อำเภอปัว อำเภอท่าวังผา อำเภอทุ่งช้าง อำเภอเชียงกลาง อำเภอบ่อเกลือ อำเภอสันติสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และอำเภอแม่จริม ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่ ตารางกิโลเมตร หรือ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่ จึงทำให้มีความอุดมสมบูรณ์ของสภาพป่า อันจะเห็นได้จากการพบพืชพันธุ์และสัตว์ป่าหายากหลายชนิด และนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดน่าน โดยมีจุดเด่นทางธรรมชาติที่น่าสนใจคือ ดอกชมพูภูคา ซึ่งเป็นพันธุ์ไม้หายาก และมีที่นี่แห่งเดียวในประเทศไทย ต้นเต่าร้างยักษ์ ป่าดึกดำบรรพ์ น้ำตกภูฟ้า พิชิตยอดดอยภูแว ชมถ้ำยอดวิมาน และถ้ำผาค้อง สัตว์ป่าที่อาศัยอยู่มีอย่างชุกชุมได้แก่ ช้างป่า วัวแดง กระทิง กวางป่า เก้ง หมูป่า เลียงผา ลิงชะนี ค่าง หมี อีเห็น กระจง นาก ไก่ป่า ไก่ฟ้า เหยี่ยวรุ้ง นกมูม นกพญาไฟใหญ่ เป็นต้น มีนกหายากสองชนิด ซึ่งพบที่ดอยภูคาได้แก่ นกมุ่นรกคอแดง และนกพงใหญ่พันธุ์อินเดีย เจ็ด ดอยช้าง ความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เมตร ดอยช้างเป็นดอยหนึ่งที่อยู่ในส่วนของอำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ซึ่งหากมองในมุมสูงจะมีรูปลักษณะคล้ายกับช้างสองเชือก ที่อยู่ด้วยกันสองแม่ลูก เป็นเหตุให้ชาวบ้านตั้งชื่อดอยนี้ว่าดอยช้าง ดอยช้างเป็นยอดดอยสูงในเทือกดอยวาวี เป็นแหล่งต้นน้ำแม่กรณ์ มีชาวเขาเผ่าต่างๆมาอาศัยอยู่ จัดตั้งเป็นสถานีทดลองเกษตรที่สูง เพื่อส่งเสริมการปลูกพันธุ์ไม้เมืองหนาว ลดการทำไร่เลื่อนลอย ต่อมาเปลี่ยนรูปแบบการทำงานเป็นศูนย์บริการวิชาการด้านพืชและปัจจัยการผลิต เป็นสถานที่ชมทิวทัศน์ที่สวยงาม อากาศเย็นสบายตลอดปี อุณหภูมิเฉลี่ย สิบแปด องศา ดอยช้างมีชื่อเสียงในเรื่องของการเป็นแหล่งปลูกกาแฟที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย แปด ยอดเขาโมโกจู ความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตร เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในอุทยานแห่งชาติแม่วง และสูงที่สุดในผืนป่าตะวันตก ห่างจากที่ทำการอุทยาน ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร คำว่าโมโกจูเป็นภาษากะเหรี่ยง แปลว่าเหมือนฝนจะตก เนื่องจากบนยอดเขามักถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอก และมีอากาศหนาวเย็นตลอดเวลา ยอดเขาโมโกจูครอบคลุมพื้นที่สองจังหวัดคือ จังหวัดกำแพงเพชร และจังหวัดนครสวรรค์ เก้า ดอยม่อนจอง ความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เมตร ดอยม่อนจองตั้งอยู่บนทิวเขาถนนธงชัยตอนกลาง ปัจจุบันตั้งอยู่ในอำเภอนันทบุรี เดิมตั้งอยู่ในอำเภอแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ โดยอยู่ในพื้นที่ความรับผิดชอบของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอมก๋อย ไม่ได้เปิดใช้เที่ยวชมกันตลอดทั้งปี เพราะต้องระวังภัยเรื่องช้างป่าที่ออกมาหากิน รวมถึงสภาพอากาศที่แห้ง ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าได้ง่าย สำหรับที่มาของคำว่าม่อนจองนั้น คำว่าม่อนเป็นภาษาคำเมืองที่แปลว่า ดอยหรือเนินเขา ส่วนคำว่าจองก็เป็นภาษาคำเมือง แต่จะออกเสียงว่าจ๋อง หมายถึงลักษณะจัวสามเหลี่ยมที่อยู่สูงที่สุด จุดสูงสุดของดอยม่อนจองมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ซึ่งมีชื่อเรียกว่าหัวสิง เพราะมีลักษณะคล้ายหัวสิงโต ในอดีตดอยม่อนจองเป็นดินแดนแห่งสรรพสัตว์ที่ใช้ชีวิตอาศัยอยู่อย่างอิสระเสรี เช่นกวางผาหรือม้าเทวดา และเลียงผารวมทั้งโขลงช้างป่า ปัจจุบันยังมีอยู่แต่หาชมได้ยาก สิบ ยอดเขาหลวง ความสูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า เมตร อุทยานแห่งชาติเขาหลวง อำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช มีพื้นที่ครอบคลุม อำเภอลานสกา อำเภอเมือง อำเภอฉวาง อำเภอพิปูน อำเภอพรหมคีรี อำเภอช้างกลาง และอำเภอนบพิตำ พื้นที่อุทยานแห่งชาติครอบคลุมเทือกเขานครศรีธรรมราชตอนกลาง ประกอบด้วยเทือกเขาสูงสลับซับซ้อนทอดยาวเหนือจรดใต้ ขนานไปกับชายฝั่งทะเลตะวันออก ยอดเขาสูงที่สุดของอุทยานคือยอดเขาหลวง และยังเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในภาคใต้ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง หนึ่งพัน แปดร้อยสามสิบห้า เมตร เป็นต้นกำเนิดของต้นน้ำลำธารหลายสาย เช่น แม่น้ำตาปี แม่น้ำปากพนัง คลองกุงชิง คลองเขาแก้ว พื้นที่บริเวณอุทยานมีฝนตกตลอดปี สภาพป่าเป็นป่าดิบชื้น ด้วยศักยภาพทั้งทางชีวภาพและกายภาพ อุทยานแห่งชาติเขาหลวงจึงได้รับขนานนามว่า หลังคาสีเขียวแห่งภาคใต้ เส้นทางสู่ยอดเขาหลวงต้องเดินเท้าไปกลับ ใช้เวลาอย่างน้อย สามวันสองคืน ระหว่างทางจะได้พบกับสภาพป่าครบทุกประเภท พันไม้ที่แปลกตาหายาก เช่น ต้นมหาสะดำ เป็นพืชเด่นที่ขึ้นอยู่ตามหุบเขาที่มีลำธารน้ำไหลผ่าน กล้วยไม้สิงโตอาจารย์เต็ม สิงโตใบพัดสีเหลือง กุหลาบพันปี เฟิร์นบัวแฉกใหญ่ และบัวแฉกใบมน เป็นต้น